สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะท่องศัพท์กันนะคะ
โอเค อันนี้อะไรคะ
Water
โอเค
Milk
อันนี้อ่ะ
Soda
โอเค
น้ำชา
น้ำชาอะไร
เราจะภาษาอังกฤษว่าอะไร
Tea
Tea Coffee Juice Orange juice
Very good. อันนี้ น้ำมะนาว อะไร เรียกอะไร
Lemon เล
Lemonade
Lemonade
โอเค แชม
เทม
แชมเปญ
แชมเปญ
Wine
ว่า
Wine
ไว
อ่า wine เฉยๆโอเค next
ห้อง
อ่า อันนี้ ห้อง อันนี้ บ้าน
Um, house
โอเค ห้องนอน
ไม่เห็นนะเลยพ่อ
bedroom
ฮะ
bedroom
โอเค อันนี้ห้องอาบน้ำ
bedroom
ห้องนั่งเล่น รีบอะไร อะไรรูม
Living room
โอเค ห้องกินข้าว
ได้
Dining room
dining room โอเค ห้องครัว
Kitchen
โอเค ห้องใต้ดิน
ไปห้องเก็บของ
เออห้องเก็บของ ห้อง ห้องใต้ดินลูกอันนี้ห้องใต้ดิน อะไรคะ base อะไร
Base
basement
Base
basement
Basement
โอเค ห้อง ห้องซัก ซักรีด ลอนอะไร
Laundry
laundry room
Laundry room
โรงรถ กาอะไร
Garage
garage โอเค very good เอ๊ะถึงไหนนะ
มีเยอะมากเลยอ่ะ
เจ็ดเสร็จแล้วเรียบร้อย โอเค อันนี้ อันนี้อะไร
Carrot
โอเค
Corn Cabbage Broccoli Apple Mushroom
มะเขือเทศ
Tomato ก็อย่างเร็ว
โอ้ very good โอ้ย เปิด เปิดไม่ได้เนี่ย อันนี้
Pumpkin ความ
แตงกวา
ความกินลุง
ใช่ แตงกวา แตงกวาอะไร คิว
Cucumber.
โอเค
Cauliflower.
Very good ตบมือ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวยๆ
ขอบคุณค่ะ
โอเค บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ
เย้